เขามาแล้วทุกคนเขามาแล้ว มาแล้วเหรอ
มาแล้วจ้า
คิดถึงไหม
คิดถึงจ้า
บนอะไรเป็นหมีกินเพิ่งเลย
มาดูมาดู ทำไมไม่ไม่รู้เลยเหรอว่าน้ำมันหมดแท้งเนี่ย
น้ำอะไรหมด
เธอไปเปิดน้ำตรงไหนทิ้งไว้
เปิดบ่อปลาก็เธอบอกว่าอย่าลืมเปิดน้ำใส่บ่อปลานะ
ดู หมดถัง โอ
ใครใครทำน้ำหมด้ถัง
เวลาเธอนี่จริงๆเลยนะ
เธอกลับมาถึงเธอก็มาบ่นบ่นบ่นเลยอ่ะ
เธอไม่รู้เลยเหรอว่ามันมัน น้ำมันหมดแท้งไม่รู้หรอ
ไม่รู้กูก็ลืม
เราจะปิดน้ำก่อน
ถ้าเธอไม่มาทำไงเนี่ย
แค่นี้แหละ
ไหนคะปิดตรงไหนคะ
ปิดแล้วนี่
เออ
เปิดน้ำตั้งแต่กี่โมง
ตื่น
ตื่นตอนนี้มันเที่ยงแล้วโอ้โห
สามชั่วโมงเอง
เปิดน้ำใส่บ่อ
นี่ถ้าเกิดเธอไม่มาน่าจะทั้งคืนทั้งวัน
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ก็มันลืมอ่ะ ทำอะไรให้กินข้าววันนี้
เดี๋ยวต้มชาบูกินดีกว่า
โอเค และอาหารมื้อแรกของการกลับมาของเขาก็คือ โอ้ โอ้ลูกชิ้นนี้ของวิลานะคะ เมนูแรกที่กลับมาบ้านคือเมนูอะไรครับคุณสา
ร้อนๆชาบู
ชาบูฆ่าโควิดใช่ไหม
อ่าร้อนๆเลย
กินกับเมียจะได้ไม่เป็นไรเนาะ คิดถึงเมียไหม
คิดถึงมากครับ
ชาบูรีวิวชาบูหน่อย เนื้ออะไรจ๊ะอันนี้คือ
อันนี้อันนี้น่องแก้ว
น่องแก้วไหนดูซิตอนต้มลวกเสร็จแล้ว โอ้โห
ว้าว
เป็นไงรสชาติ
น่องแก้ววากิว
มีแต่คนถามว่าพ่อไปไหนมาเขาเลยบอกว่าพ่อไปปฏิบัติภารกิจศูนย์ศูนย์แปดมา พ่อมีรูปกับเขาไหมเห็นเขาถ่ายรูปกัน
พ่อไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ
พ่อเป็นบุคคลลึกลับ
เขาไม่ถ่ายอ่ะ
ใช่แต่พ่อ
อ้าวแล้วพ่อไปไหน
พ่อไม่ถ่ายเฉยๆ
พ่อยิงเหรอ
เล่นตัวเล่น
พ่อเล่น พ่อเล่นตัว
มากินเร็ว มากินด้วยกันนะครับ
จ๋า นี่นะคะทุกคนอาหารที่อร่อยที่สุดก็คืออาหารที่ได้กินกับคุณสามีค่ะ เป็นมื้อแรกของเราหลังจากที่พลัดพรากจากกันไปนะคะ เขากลับมาแล้วค่ะกับมื้อแรก
อะไรอะ
อะไรวะ
น้องแก้ว
น่องวากิว
น้องแก้ววากิว
จุ่มลงไปเลยเอาน้ำไม่เดือดพอ
<laughs> เปิดก่อนเปิด
พอแก้ว
หม้อไฟโอเค
นี่
ไหนดูสิ
นี่ดูนะคะ เอาแค่แบบสุกปานกลาง เด้อพี่น้องเอาสุกปานกลางก็พอ
จุ่มตอนน้ำไม่เดือดนะ
อุ้ยมันก็ร้อนอยู่ดูดิ เอาแค่นี้กำลังนุ่ม
อืม ไหนไหนชิมชิมอร่อยไหม
ๆยัง แป๊บหนึ่งนะคะ บูด บูด
อืม ปึ๊บ อืม เป็นไงครับเป็นไงครับสุดยอดไหม โอ้โหบรรยายไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว
แซ่บพี่น้องแซ่บอร่อย
โอเค อะไรอะ
น้ำพริกกากหมู ของพี่นัทนะคะใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะไลน์แอดแอดมาตามนัดโอ้ยขายทุกที่เนาะขนาด
<laughs>
YouTube ยังขายเลย อื
อันนี้กล่องนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
ม
ก็ยังกรอบๆอยู่ นะฮะมันจะอยู่ได้นานอยู่นะน้ำพริกอันนี้เพราะว่า มันแห้งๆนะครับ
เอออย่างมา จ่ายค่าโฆษณาด้วยนะมาตามนัด
<laughs> จ้า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืมยังกรอบอยู่เลย
อร่อยมากแล้วดูเราสั่งเนื้อมากินนะคะ กินสองคนนะคะสามีภรรยานะคะ
เยอะมากบอกเลย
ฉลองการกลับมาของ มาตามนัด
นัด
กับพี่น้อง มากินกัน เขาบ่นว่าร้อนนะคะมันจะเย็นได้ยังไงเพราะว่าเราลืมทำอะไร
เปิดประตู
มาตามนัด
ช่วงนี้ช่วงนี้อากาศร้อน
คิดถึงเขาไหม
แทนที่จะกินของเย็นๆนะครับเราก็มากินของร้อนอีก
เอาช่วงโควิดต้องกินร้อนจ้ะถูกปะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อ่าแล้วนี่มีช้อนกลางไหมไม่มี
ไม่เป็นไร ลวกๆเอา โควิดตายแน่นอน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวันคิดถึงกันไหม
คิดถึงใจจะขาด
อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอเขาบอกว่าร้องเพลงตอนกินมันได้เมียแก่
เอาข่อยกระล่องข่อยคือว่าได้ผัวแก่
มันมีจะได้เมียแก่มันไม่มีได้ผัวแก่
เอาเหรอ
อ่า
แสดงว่าตอนเด็กๆชอบร้องเพลงเหรอ
ใช่เป็นคนชอบกินข้าวร้องเพลง ก็เลยได้เมียแก่
แล้วดีไหม
อื
เป็นไงคะ ฟินมาก มื้อแรกของการกลับมา
ปิด
ดูค่ะดูความเดือดของชาบู
บอกเลย
ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด ก็สั่งมากินที่บ้านแล้วเนาะ
ครับ
อร่อยไหมครับ
ความอร่อยมันอยู่ที่กินกับใคร
กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากินที่บ้านใช่ไหม
ใช่แล้ว อยู่ที่ไหนไม่ถูกใจเท่าบ้านเรา
เย้ welcome back นะคะพ่อ
อร่อยไหม อ้าย
<laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
กะเพราสวยเลย
นี่ เห็นไหมต้นซ้ายมือตอนแรกมันจะตายนะ
ดูแลยังไงอ่ะ
มันจะตายแล้ว ก็เปลี่ยนกระถาง เพราะตอนแรกรากมันเน่า เนี่ยเปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย นิดเดียวสองเม็ด
ใช่
แล้วมันเริ่มดีแล้วนะดูดิมันเริ่มฟื้น ตอนแรกมันมันเหี่ยวเป็นแบบตายเลยอะแต่ตอนนี้มันฟื้นแล้ว
อืม
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่
ใครทำอ่ะ
ป้าแม่บ้าน
ป้า โม้ซะดีเลยโอ้โหแล้วก็ทำเอง
ก็ตอนแรกมันจะ
ปัดโธ่
มันจะตายพอพอเขาทำอ่ะเขาจับตัดไปกินอ่ะ มันจะตายแล้วพอป้ามาทำอ่ะ
อืม
มันเริ่มฟื้นเฉยเลยเนี่ยมันเริ่มมีเขียวๆงอกมา
เห็นโม้ตั้งนานสรุป สรุปใครทำ
ป้าทำ
ป้า
ป้า
แล้วเธอจะขี้โม้ทำไมว่าเธอทำ
เอาเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคน control ดูแลให้เธอไง
รดน้ำต้นไม้ไหม
ป้า
เปิดน้ำใส่บ่อใช่ไหมเมื่อเช้า
เปิดใจ
แล้ว
เป็นไง
น้ำหมดถัง
<laughs> ลืมปิดสี่ชั่วโมงเองเธอ แต่ถ้าเธอไม่มาน่าจะถึงเย็นนะ
เดินไปในครัวมันเสียงแต่เสียงเครื่องมันทำงานเอ้าเราก็สงสัยว่า นึกว่าเขามาตัดหญ้าพวกอะไรข้างนอกไงเดินออกไปตรงตรงอ่า ข้างหลัง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทำไมมันดังยังไงไปเขย่าดูถัง น้ำหมดทุกคน
เธอกลับมาถูกเวลาแล้วล่ะ
เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยวิลา
<laughs>